สวัสดีครับวันนี้ผมนาย oczmax ก็มาลองเล่นนะ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะ ลอง generate map ใหม่จากอันเดิมที่เคยลองเล่นไปเมื่อคลิปไร้สาระที่ผ่านมา ก็รู้สึกว่ามาลองเล่นใหม่ดู เผื่อมันแจ่มกว่านะ ลองเปิดตัวใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์เปิดเองเล่นในบ้านนะ วงแลนในบ้าน รู้สึกปลื้มมันอยู่ ก็เลยลองเล่นดูนะ วิธีการเล่นผมอาจจะดูนูไปหน่อยนะ แต่ก็เออนะ ผมแค่เล่นเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก ขุดๆไปครับ ต้นไม้ เก็บไม้ไว้ให้เยอะครับ ตอนแรกได้ใช้เยอะมาก เชด ตกมาได้ไงเนี่ย ไม่เอา เออ เอาไงดีเนี่ย ขุดไปครับไม่ต้องสนใจ รถวิ่งตามถนนก็ นะ ต้นไม้สูงไปเราไม่ตัด ไม่ เขาบอกว่าเห็นเพื่อนผมเขาทักมาว่าไบโอจังเกิลไอเนี่ยหรือเปล่าผมจำไม่ได้ ลาเคาะใบแล้วมันจะได้เป็นโกโก้ ผมไม่รู้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองมั่วดูครับ ตอนนี้ผมขอไร้สาระกันเถอะ ตัดไม้ไว้ก่อน ทำบ้านติดต้นไม้ได้ไหมแจ่มดีออก ต่อมาสามสี่บล็อกก็เป็นไม้แล้ว เอ้ยเป็นบ้านแล้วเนาะ เสียดายขุดไม่ได้ ไม่งั้นแจ่มละ เดี๋ยวเราหาทำเลเหมาะๆกับการสร้างบ้านนะครับ โดยวิธีการสร้างบ้านผมจะเน้นน้ำแร่นะ น้ำแร่ไม้ ไม้เอาไว้บนหัวเลย ค่อยขุดเอา ไอ้ไต่ขึ้นมาเอาก็ได้นี่ เออเนาะ สร้างสรรค์ มีไม้ยี่สิบ สองสี่ สองสี่แปดนะ พอดีเยอะอยู่ ขุดไป เอาเอาบ้านตรงนี้แหละ มันต้องคิดอะไรไกล มีต้นไม้เป็นกำบังชั้นดี แจ่ม ไอ้จะเพอร์เฟกต์ขนาดนี้ นี่ปัญหาเรามาตั้งแต่ต้นเลย มาเร็วจังเว้ยหินนี่ เออ มึงก็ กูละท้อ คราฟออกมาเป็นอะไรมันก็เหมือนเดิมครับ ยกเว้นว่าคุณจะเอาแค่ไม้อะ มันคราฟไม่ต่างกันหรอก ไม่ไม่ดีกว่า ขุด นี่ครับวิธีการทำที่ เอ้ คราฟที่ขุดหนึ่งสอง หนึ่งสองสามนะ ผมไม่รู้อ่ะ ผมก็ลองเล่นๆดู เห็นคนอื่นเขาทำไงเรามาทำดูดิ เฮ้อ นะ ผมไม่ค่อยชอบบรรยากาศทางบ้านผมตรงที่ว่ามันอยู่ใกล้ถนนเกินไปรถวิ่งผ่าน ยิ่งอยู่เป็นชนบทวัยรุ่นมันเยอะนะมันเห็น แต่มันสนใจมันก็ทำเนาะเออความว่างชีวิตมัน มันก็มาแต่งรถเสียงนางขำป่วนอยู่แถวนี้แหละเรารำคาญ นี่ประมาณนี้พอโอ้ยได้มาด้วย ตัดแล้วอย่าลืมปลูกครับ แฉะ ปักไอ้มีต้นใบนี่ด้วยเราจะขึ้นไปตัดมัน นะ ทำที่อยู่นะครับ อย่างอื่นอย่าเพิ่งไปสนมัน มีไฟอยู่ก็แล้วพอ นี่วางไป เฮ้ยลืมมือโง่แล้ว พลาดแล้วเราพลาดแล้วนะครับ ผมพลาดแล้ว พลาดแล้วนะ ถ้าขุดเอาไม่รู้มันเจอเปล่าฐานเนาะอ่าไม่ต้องเสี่ยง เปาะอ่าแจ่มเราไป เจ็ดอันพอเหลือกินพอ ขุดแตกแทกอ่าเสร็จแล้วครับ รู้สึกแหลกๆทำให้ frame rate ก็กระตุกยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดนะ แต่ว่าช่างมัน ไม่ดีเอ่ยนี่ครับประตู นี่ครับ ถึงมาแล้ว ทดสอบอ่าพิมพ์ได้แต่ไม่ใช้ครับคีย์ทีโหมดอะไรไม่ต้องสน เป็นแบบนี้สนุกกันสนุกกันเยอะนะ อะไรวะ อะไรวะ เออช่างมันครับ อะไร อะไรสั่น นะไม่ใช่ นี่ครับเราได้คบเพลิงมาจำนวนแปดแท่ง ปักไปครับบูชา ว่าได้แอปเปิลด้วยนี่ว่าแจ๋วแจ๋ว ขึ้นไปบนบนก่อนดีกว่ามันได้อะไรต้นนั้น ทรมาน เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย สวยอะเฮ้ย โกโก้เปล่าวะ เคาะอุ้ย โกโก้ครับ รู้สึกเป็นโกโก้จริงๆครับ เพื่อนผมไม่โกหกครับ เฮ้ย นี่เขาจะมีเป็นเม็ดโกโก้นี้เลย อยู่ตามต้นเลยนะ เห็นเพื่อนผมพูดมาจริง เฮ้ย มันจริง โกโก้ไว้ทำอะไร อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ แต่เล่นมาไม่เคยใช้อะนะ มันเข้าใจเนาะ เกิดตามต้นเลยอะ เออ แม่งสวย มีสัตว์ใหม่เปล่า อ๋อ เดิมๆนี่ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไอ้เห็ด เก็บซะ เก็บกระดูกสเกลิตันได้นี่ครับ สนุก เห็ดอันเริ่มนะ ชอบมาก ขุดต่อดีกว่าครับ ขุดไป ทำฟาร์มในบ้านเลย รู้สึกเสียงเกมมันเบาไปเนาะ ผมปิดเสียงไปแบบซะเยอะเลย มีแต่เสียงผมพูดเนาะตอนนี้ นะ ไม่รู้มัน ผมไม่รู้วิธีมอนิเตอร์เสียงเลยไง เวลาถ่ายแบบอัดด้วยแฟลชเนี้ย ผมไม่รู้ อ่ะ ก็มั่วๆไป แปะๆ แล้วก็ทำอะไรดี ขุดไป นะ ตอนนี้อากาศเย็นนะ งานส่งโรงเรียนเป็นอะไรที่แบบว่าเออสนุกมาก ไม่เรียนนะ ไม่ ไม่ได้เรียนนะ ทำไมไม่ยอมขุดให้แตกวะ ช่วงนี้เออนะครับ ไม่รู้เป็นไร สงสัยทำงานเยอะ ทำทางการบ้านไม่ทำนะ บางที ขุดไป ขุดไป ที่มันทำนี้ไม่ใช่หรอครับ ตอนแรกเห็นเพื่อน เพื่อนมันดูไง เห็นเหมือนกับว่า เอ้ย มันอยาก มันอยากดูต่ออ่ะ จัดไปครับ เดี๋ยวไอ้เรื่องสวิตช์อะไรนะ ผมลองหาวิธีคราฟดูก่อน อ่า เดี๋ยวจะลองมั่วดู ทำไม่ได้ก็อ่ะ ไว้ทีหลัง ว่างๆขึ้นมาทำต่อ มีโกโก้ เมล็ดโกโก้นะครับ ยังไม่รู้วิธีปลูกมัน มีแอปเปิลนะ ไม้ทิ้งไว้ เฮ้ย ไม่ทิ้งดีกว่า จัดไปครับ ที่ขุด อะไรมันวะนี่ แม่งรถแม่งเสียงดังกันชิบหายเลย ถ้อยเสียงเงียบมีไม่ซื้อใช้กัน เซ็งนะ อืม ทำไมที่ขุดพังไวจัง ปั้ง มันมี limit การพังมันด้วย นะ ข้างนอกก็เริ่มมืดแล้ว เอาไงดีเอ่ย ขุดไป นี่อยู่บล็อกที่อะไร อยู่บล็อกที่อะไร F สามอยู่ไหนเอ่ย บล็อกหกสิบสี่นะครับ ไม่ได้ใกล้เลยกับตรงแรก iron นี่ ขุดไปเดี๋ยวก็เจอ ตะกี้ว่าเห็นอะไรแปลกๆไม่มีอะไรครับ คิดไปเองนั่นแหละอ่ะ ขุดไปช่วงนี้น่าเบื่อมากครับ ถ้าข้าบ้านใครเน็ตแรงพอแบบว่าเออไม่ต้องมามาปิดทอสรอก็อ่ะ กดกดข้ามไปครับไม่มีประโยชน์ลองมาดูตอนเคาะหินนี่ มันดูไร้สาระไงไม่รู้ นี่ขนาดทำบ้านอยู่ใต้ภูเขานะนี่ ยังหาแร่ไม่เจอเลย ขุดไป นี่ด้านบนเราว่าจะไว้ปลูกปลูกพืชกันแล้วก็อ่ะ ขุดลงไปลึกๆอ่ะขุดไป ปักสว่างโอ้แจ่มแจ่ม ของเขาดีจริงครับ ไงดีขุดไป โอ้ฐานนี่ว่า ใต้บ้านก็มีรู้งี้ไปเผาหรอกเปลือง เสียดายที่เราไม่รู้แค่นั้น นี่ทำไมเวลาขอแร่มันจะได้อันนี้นะ ขุดแร่เราจะได้ค่ายแถบเขียวๆเนี่ย มันเข้าใจคิดเนาะ ต้องใส่เป็นระบบใหม่ของมัน จำครั้งก่อนได้ไหมเลยครับที่ผมเคยเล่นไปใน Creative Mode ตรงช่องเก็บของเนี่ยจะมีของอยู่รอบๆเป็นของแบบเราจะใส่ของของ Creative Mode นะถ้าผมจำไม่ผิด เหลือเท่าไหร่หนึ่งสองบล็อก แล้วตรงไหนจากตรงนี้เป็นหนึ่งสอง หนึ่ง สอง สองอ่ะตรงนี้ให้ไปสามมาด้านล่างต้องไม่เหมือนชาวบ้าน ทำแบบพีระมิดนะ เมื่อแดงสิบสี่อันรู้งี้ไม่ทำละเสียดายเอ้ย ช่างมันครับเราจะเอาไอรอน ไปตักน้ำเข้าบ้าน ตอนนี้เน็ตมันช้าไปละ คิดยังไงมานั่ง ขัดสมาธิเล่นเกมนะ ความคิดดีมากหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม ตอนเดิมสามสามเออโอเค เซ็ง นะ ผมว่าคลิปนี้มันก็ผมว่ายาวพอควรละ ไม่ต้องพูดดีกว่า ยาวนะ โอเคนี้พอเล่นๆไปอะ พอเผื่อมีเรื่องใหม่ๆที่ผมเจอตอนเล่นแล้วก็ผมจะเล่นไปเรื่อยกันช่วงว่างจะมาเล่นให้แล้วกัน เพราะ ช่วงนี้มีงานโสดต่อพรุ่งนี้ ประเมินโรงเรียน ถ่ายต่ออีก ถ่ายถึงบ่ายนู่นน่ะ ถึงแม้เขาจะให้เรียนถึงแค่เที่ยงแต่ไอเด็กโสดเนี่ยมันจะได้อยู่ถึงบ่าย ผมก็อ่ะเฮ้ยไอ้น้อง รุ่นน้องเด็กโสดเหมือนกัน เป็นน้องมหนึ่งนะก็เลยอ่ะเฮ้ย มา ทำไป ตอนเช้าพี่ช่วย ถึงเที่ยงพี่ก็กลับตามเพื่อนอ่าไม่ได้กลับไปไหนครับถ่ายรูปกับเพื่อนน้องประจักษ์นะ มันว่างขนาดนั้นอ่ะมันรักกันไปถ่ายรูป บอกให้พรุ่งนี้ถ่ายรูปใช่ไหมนี่ถ่ายงานโสดใช่ไหมอ่ะเอามาด้วย เลิกเรียนตอนเที่ยงอ่ะเอาไปด้วยกันถ่ายรูปน้องประจักษ์อ่ะ มันเข้าใจคิดเนาะ ก็เอ้ยเรามาทีเดียวมันเอาสักคุ้มอ่ะ นะแล้วขุดไปทำไมวะนี่ เออช่างมันครับ ช่างมันทำไม ขุดต่อดีไหนๆขุดแล้วเสียดาย โอ้แค่นี้ไม่พอไม่พอ โอ้เวน นี่ iron อ้าว iron มาแล้ว สาธุครับขอสามสี่แท่งพอ โอ้ให้เยอะขอบคุณมากครับ สี่แท่ง ห้าแท่ง หก เจ็ด แปด ในเมื่อมันมีแล้วมันจะไม่อยู่แค่นี้ครับมันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เข้าใจเนาะวิธีการขุดมั่วๆ หนึ่งสองบล็อกที่สาม ขุดไป หนึ่งสอง สามมา หนึ่งสองโอ้ยบล็อกเดียวจบเลย ขุดไว้แค่นี้พอแล้วก็อ่ะตัดคลิปนี้เสร็จอ่ะหนีไปนอนครับ เก็บแรงไว้พรุ่งนี้ใช้ต่อที่โรงเรียน โอ้ ขีดแดงแล้วเฮ้ย มึงเอาให้หมดเอาให้หมดอย่าอย่ามึงอย่าพังก่อนมึงอย่าพังก่อน อย่าพังก่อนมึงอย่าพังก่อน โอ้ที่ตอนเจเยสในมือมึงโคตรอยู่ในสภาพดีเลย ว่าแล้วติดใจละ ลาวาไหลเฮ้ยไม่ใช่อ่า ไปเพียบเลยยี่สิบสองอันนู่น ไว้เผานะฐานยี่สิบสี่อันนู่น เอออะไรจะดีขนาดนั้นทำบ้านใต้ ทำบ้านใต้ภูเขานี่โอ้ แจ๋ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ ซอมบี้เปล่าเฮ้ยไม่ใช่เสียงซอมบี้นี่แหละ ออกมาสิวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ว่าแล้วไงมึงอยู่นี่มึงอยู่นี่ เฮ้ยชิบหายเอาไงดี แม่งเข้าบ้านแม่งเลย ฮะอย่านะมึงมึงอย่าเข้ามามึงเคาะไปเลยกูไม่กลัวมึงหรอก อ๋อมึงท้าทายกูท้าทายกูแล้ว ท้าทายกูแล้วมึงท้าทายกูแล้วมึง ท้าทายกูแล้วมึงเอาไงดี ท้าทายกูแล้ว ท้าทายกูใช่ไหม ได้มึงท้าทายกูเอง ไม่คิดจะเอาไม่ได้คิดจะเอาอีนี่ไปเคาะมันนะครับ มันเก่งเกินไป มึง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 ไม่หยุดใช่ไหมมึงไม่หยุดใช่ไหม มึงเข้ามา เอ้ยมึงตายมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว มึงสู้ผิดคนแล้วมึง นะ ประมาณแปดก้อนนะครับ โดยการเดา แปดก้อน เอ้ยถ่านหนึ่งก้อนจะได้เผาแร่ได้ประมาณแปดก้อนนะ เฉพาะแร่เหล็กแร่อื่นไม่เคยลองเผานะ ช่างมันน่าจะคล้ายกัน ที่ ที่เหลือเผาไปเลยแล้วก็เอาหินยัดไป นี่เก้าอันทำอะไรดีกับแป้งสองอันพอ ทำน้ำ infinity ในบ้านครับ กูค้ามาทำไมอันเดียววะ ก็กูจะเอาสองอันกูค้ามาทำไมอันเดียว ไม่ฉลาดอีกละ ฉลาดอีกละนะ สร้างน้ำให้มากหนึ่งบล็อกหรือหนึ่งบล็อกนี่โอ้ ไม่อยากเห็นบ้านอยู่ค่ะอยู่ร่มรื่นขนาดนี้ในป่าเลย อ๋อร่มรื่นขนาด ไม่พอดีไปคุยเข้าไปสองร่องวางน้ำพอดีเลย เพื่อความคิดเยี่ยม นี่ น้ำใส่แป้งวางวางนะ ยัดยัดลงไปเราไม่ได้ใช้ ทำไมดีอันเนี้ย โอ้ย หินไว้ก่อนเยอะ ทำไมมันเผายิ่งเผานานมันยิ่งเผาได้น้อยลง เมื่อกี้ได้อะไรเก้าหรือเปล่า เออช่างมันนะ เก้าเจ็ด สิบหกพอดีประมาณสองอัน แล้วก็นั่งดูมันเผาครับ ต้องดียังไงดีวะไม่ต้องดีอะเดิมๆชอบเนี้ยคลิปยาวดี สนุกอัพโหลดสนุกตัดต่อนะ ไม่รู้ครั้งนี้ไม่เอาเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรอ เปิด เอ้ยเพลง เดี๋ยววะ เปิดวิดีโอที่เป็น เอ็ม วี เพลงอ่ะเอา เอ็ม วี เพลงขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็ กลางนี่ตามขนาดนั้นน่าจะเกินนิดหน่อยเดี๋ยวลองดูก่อนตัดมันเป็นไง ค่อยๆดึงเอาเนาะ น่าลองน่าลอง ตัดเสร็จแล้วก็ลบฟุตออกสิครับหนักเครื่อง นี่มาแล้วมาแล้ว สามสองหนึ่ง จึ๊บเสร็จเราครับ อะไรวะ นี่ครับ เอ้ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับเรื่องหาอาหารอะไรก็ ไว้ที่หลังครับ <laughs> ไว้ช่วงว่างแล้วกันครับจะมาทำต่อแล้วกันอันนี้ว่างได้แค่นี้ครับขอตัวไปพักผ่อนกันนะครับสวัสดีครับ แล้วกดตรงไหนวะ ไฟล์